สวัสดีครับผมศาสนาจารย์อภิชาติ พูลศักดิ์วรสาร ปัจจุบันนี้ก็เป็นศิษยาบาลที่ปรึกษาของคริสตจักรไมตรีจิตนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านสู่การศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ Feed เพื่อชีวิตของเรานั้นจะเติบโตและเข้มแข็งนะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็นหัวข้อว่า เรากำลังทำสิ่งใหม่ นะครับมีทั้งหมด4ตอนด้วยกัน นะครับในตอนที่1นี้ก็จะเป็นตอนที่ชื่อว่าจงชูใจเตรียมรับข่าวดีนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวอิสยาห์ บทที่ 40 นั้น นะฮะเราก็จะ ดูประวัติศาสตร์สักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะชู5นิ้วขึ้นมานะครับ5นิ้วนี่ก็คือว่าจริงๆคนเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์อยู่ทั้งหมด4ประวัติศาสตร์ใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์โลกนะฮะ ประวัติศาสตร์ปัจจุบันนี้โลกเราเปลี่ยนแปลงตั้งแต่สงครามโลกมาจนถึงตอนนี้สงครามโควิดนะฮะประวัติศาสตร์โลกเปลี่ยนแปลงไปนะฮะอันที่2คือเราเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศชาติเราเกิดเป็นคนไทยเราก็มีประวัติศาสตร์คนไทยนะฮะประวัติศาสตร์ที่3ก็คือว่าประวัติศาสตร์ของตระกูลเรานะฮะตระกูลเรา พูลศักดิ์วรสารเราก็มีประวัติศาสตร์ของตระกูลของเราเองและตัวที่4คือประวัติศาสตร์ชีวิตของเราเองที่เกิดในโลกนี้เป็นอย่างไรบ้างเรียนที่ไหนจบที่ไหนทำงานที่ไหน4ประวัติศาสตร์ แต่สำหรับคริสเตียนนั้นน่ะจะมีประวัติศาสตร์อีกตัวหนึ่งคือประวัติศาสตร์แห่งความรอดคือนิ้วโป้งนี้ที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยพระองค์กำลังพาเราไปสู่ ประวัติศาสตร์ที่นิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์โลกเนี่ยกำลังจะ หมดไปและเหลือแต่ประวัติศาสตร์แห่งความรอดนะครับเราดูตามชาร์ตของเรานะฮะก็เหมือนอย่างที่วิวรณ์นี่บทที่21บอกว่า พระเจ้าจะสร้างฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่เพราะว่า โลกและแผ่นดินโลกเดิมกำลังหายไปและเหลือแต่สิ่งนี้นะครับเพราะประวัติศาสตร์กำลังเคลื่อนที่ไปสู่สิ่งใหม่ นะครับผมคิดว่าสถานการณ์โควิดทำให้เราเห็นชัดเจนว่าโลกกำลังเคลื่อนไปสู่บางสิ่งบางอย่างที่ใหม่ขึ้นนะครับ ดูแผนภูมิประวัติศาสตร์แห่งความรอดนะครับเรียกว่า salvation history เนี่ยนะเราเริ่มจากที่พระเจ้าเนี่ยทรงสร้างนะครับแล้วก็ A1 นะฮะ A2 คือมนุษย์ตกต่ำแล้วทำยังไงล่ะพินาศ A3 พระเจ้าสัญญาว่าจะช่วยให้รอด แล้วก็เคลื่อนที่ไปสู่ A4 คือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ที่จะช่วยให้เรารอด และเคลื่อนที่ไปสู่ A5 เราก็ประกาศข่าวดีเรื่องความรอดนี้ และโลกก็กำลังเคลื่อนประวัติศาสตร์นิ้วโป้งนี้กำลังเคลื่อนไปสู่พระเจ้าสร้างฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ใน A6 นั่นเองเพราะประวัติศาสตร์แห่งความรอดเริ่มต้นจาก A1 พระเจ้าทรงสร้างโลก A2 มนุษย์ตกต่ำ A3 พระเจ้าสัญญาช่วยให้รอด A4 พระเยซูจะปลดปล่อยให้เราสู่ความรอดที่แท้จริง เคลื่อนไปสู่ A5 คือประกาศข่าวดีซึ่งยุคนี้ที่เราอยู่นี้คือยุค A5 แล้วประวัติศาสตร์นิ้วโป้งนี้กำลังเคลื่อนไปสู่พระเจ้าทรงสร้างสิ่งใหม่ฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เรามาดู A3 ด้วยกันว่าใน A3 เนี่ยพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะช่วยรอดเนี่ยพระเจ้าเลือกตั้งแต่อับราฮัมละตั้งแต่อับราฮัมเลือกอับราฮัมมา 2,000 ปี 3,000 ปี 4,000 ปีที่แล้วนะฮะถ้านับตั้งแต่พระเยซูเกิดก็คือ 2,000 ปี อับราฮัมนะจนถึงสมัยที่พวกอิสราเอลตกอยู่เป็นทาสอียิปต์ พระเจ้าก็ไปช่วยพวกเขาให้รอดจากการเป็นทาสที่อียิปต์เราเรียกว่า first exodus คือการปลดปล่อยครั้งที่หนึ่งพวกเขาได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอัน ก็มาถึงยุคของดาวิดซึ่งรุ่งเรืองมากแต่หลังจากนั้นเนี่ยอาณาจักรของอิสราเอลก็ตกต่ำลงจนเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้ามากจนตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลน พระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่พระเจ้ากำลังให้พวกเขาได้อพยพครั้งที่สองเป็น second exodus ปลดปล่อยออกจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนไปกลับไปที่เยรูซาเล็มประวัติศาสตร์ก็เคลื่อนที่ไปจนถึง A4 พระเยซูคริสต์เจ้า A5 และ A6 เพราะอิสยาห์ที่เรากำลังจะเรียนใน ชุดนี้เนี่ยนะว่าเรากำลังทำสิ่งใหม่เนี่ยอิสยาห์40 ถึง 46เนี่ยนะก็กำลังอยู่ในช่วงประวัติศาสตร์ที่พวกเขาตกเป็นเชลยที่บาบิโลนและพระเจ้ากำลังจะช่วยเขาออกมาจากบาบิโลนอีกนั่นเองก็คือ Second Exodus นะครับเอาละให้เรามีโอกาสที่จะมาดูอิสยาห์บทที่ 40 ด้วยกันนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับอิสยาห์เท่าไหร่นักนะฮะก็จะเป็นบทกลอนนะครับเราเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆนะฮะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะ ต้องการข่าวดีใช่ไหมครับ เราลองยกตัวอย่างคิดในใจว่าเอ๊ะสิ่งดีเนี่ยหรือข่าวดีเนี่ยหรือสิ่งใหม่ๆเนี่ยตอนนี้เราต้องการอะไร บางคนอาจจะคิดถึงว่าเอ้ยถ้าคนที่แต่งงานฉันอยากจะลูกเป็นข่าวดี สิ่งใหม่ๆหรือว่าตอนนี้โควิดทุกคนต้องการวัคซีน สิ่งใหม่ที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะปลดปล่อยให้หลุดจากสงครามโควิดนี้เข้าสู่สิ่งใหม่ เราต้องการข่าวดีในชีวิตของเราว่ามา ก็ต้องถามต่อไปว่าเอ๊ะข่าวดีเนี่ยหรือสิ่งใหม่เนี่ยมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราหรือเปล่า มีแน่นอนเนาะ ข่าวดีทำให้เรามีกำลังใจ ข่าวดีทำให้เรามีความหวังใจ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างไป นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า ในอิสยาห์เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยข่าวดีหรือสิ่งใหม่ๆเนี่ยคืออะไรบ้าง ให้เรามีโอกาสที่จะอ่านอิสยาห์บทที่40ข้อ1ถึงข้อ11ด้วยกันนะครับในขณะที่อ่านไปเนี่ยนะเราก็ลองดูคำถามที่ผมได้ตั้งไว้ก็คือว่าอิสยาห์พูดว่าจงชูใจเนี่ยเพราะอะไร แล้วก็มีเสียงพูดอยู่3เสียงใหญ่ๆในข้อ3ถึงข้อ5และมีเสียงในข้อ6ถึงข้อ8แล้วก็มีเสียงข้อ9ถึงข้อ11ไอ้3เสียงเนี่ยสาระมันเป็นอย่างไรบ้าง ล่ะเราจะดูด้วยกันนะครับอิสยาห์บทที่40ข้อ1ถึงข้อ11พระเจ้าของพวกท่านตรัสว่าจงชูใจจงชูใจประชากรของเรา จงพูดกับเยรูซาเล็มอย่างเห็นใจ และจงบอกเมืองนั้นว่าความลำบากของเธอสิ้นสุดลงแล้วและบาปของเธอได้รับการอภัยแล้วและเธอได้รับโทษจากพระหัตถ์ของพระยาเวห์เป็น2 เท่าของความผิดของเธอแล้ว มีเสียงหนึ่งร้องว่าจงเตรียมมรรคาของพระยาเวห์ในถิ่นทุรกันดารจงทำทางหลวงในที่ราบแห้งแล้งให้ตรงสำหรับพระเจ้าของเรา ภูเขาทุกแห่งจะถูกถมสูงขึ้นภูเขาและเนินเขาทุกลูกจะปรับให้ต่ำลงที่ลุ่มลุ่มดอนดอนจะทำให้เสมอและที่สูงสูงต่ำต่ำจะให้ราบเรียบ และพระสิริของพระยาเวห์จะปรากฏแล้วมนุษย์ทุกคนจะมองเห็นด้วยกันเพราะพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว มีเสียงหนึ่งกล่าวว่าจงร้องสิและข้าพเจ้าว่าข้าจะร้องอะไร มนุษย์ทุกคนก็เหมือนต้นหญ้าและสง่าราศีทั้งหมดของเขาก็เหมือนดอกไม้ในทุ่ง ต้นหญ้าก็เหี่ยวแห้งและดอกไม้ก็ร่วงโรย เมื่อพระปัสสะของพระยาเวห์เป่ามาถูกมันแน่ทีเดียวมนุษย์ชาตินั้นคือต้นหญ้า ต้นหญ้าก็เหี่ยวแห้งและดอกไม้ก็ร่วงโรย แต่พระวจนะพระเจ้าของเราจะยั่งยืนเป็นนิจ เจ้าจงขึ้นไปบนภูเขาสูงโอซิโยนผู้นำข่าวดีจงเปล่งเสียงของเจ้าด้วยเต็มกำลังโอเยรูซาเล็มผู้นำข่าวดีจงเปล่งเสียงเถิดอย่ากลัวเลยจงพูดกับเมืองทั้งหลายของยูดาห์ว่าดูเถิดพระเจ้าของพวกเจ้าดูสิพระยาเวห์องค์เจ้านายเสด็จมาด้วยอานุภาพและพระกรของพระองค์ครอบครองเพื่อพระองค์ นี่แน่ รางวัลของพระองค์ก็อยู่กับพระองค์และค่าตอบแทนของพระองค์ก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระองค์จะทรง เลี้ยงฝูงแกะของพระองค์เหมือนฝูงเลี้ยงแกะ พระองค์จะทรงรวบรวมลูกแกะไว้ด้วยพระกรของพระองค์พระองค์จะทรงอุ้มไว้ที่พระทรวงและจะค่อยๆนำแม่แกะที่มีลูกอ่อน นะครับนี่คือข้อ1ถึงข้อ11นะครับให้เรากลับมาดูในรายละเอียดอีกทีนึงเราศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันเราก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับข้อ1ข้อ2เนี่ย ทำไมอิสยาห์จึงพูดว่าจงชูใจ จงชูใจสองครั้งก็แสดงว่าตื่นเต้นมากนะชูใจก็ตื่นเต้นไงทำไมถึงชูใจทำไมถึงยินดี คำตอบก็คงจะอยู่ในข้อที่2ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าก็จงพูดกับเยรูซาเล็มอย่างเห็นใจบอกเมืองนะว่าความลำบากสิ้นสุดลงแล้วพ้นข่าวดีคืออะไรข่าวดีคือข่าวร้ายหมดแล้วไงข่าวดีคืออะไรความลำบากที่เป็นเชลยในบาบิโลน70 ปีกำลังจะหมดแล้วไง อีกครั้งหนึ่งทำไมถึงชูใจชูใจก็เพราะว่าความลำบากสิ้นสุดลงแล้วที่พระเจ้าเนี่ยได้ตีสอนบาปของพวกเขาเนี่ยเรียบร้อยแล้วพระเจ้าให้อภัยเรียบร้อยแล้ว เป็นโทษหนักถึง2 เท่าเชียวนะเรียบร้อยแล้ว นั่นคือความยินดีนั่นคือข่าวดี ข่าวดีเพราะข่าวร้ายกำลังจะผ่านพ้นไปนะฮะเหมือนวัคซีนตอนนี้เนี่ยคือข่าวดีกำลังเกิดขึ้นไงเพราะวัคซีนเกิดขึ้นแล้ว ก็จะมีข่าวดีตามมา อิสยาห์พูดต่อไปว่าแล้วชูใจเนี่ยมีเสียงสาระพูดว่าอะไรให้เราดูด้วยกันนะครับ ข้อ3 ถึงข้อ5มีเสียงหนึ่งบอกว่าจงเตรียมมันคาเตรียมมันคาเพื่ออะไรล่ะ เตรียมยังไงล่ะโอ้ เตรียมอย่างไรครับ เตรียมให้ทางหลวงเป็นทางตรงที่สูงสูง ทุกแห่งก็ถูกถมทำให้ต่างๆเหล่านี้ที่การเตรียมตัว ที่สูงสูงต่ำๆจะทำให้ราบเรียบเป็นไฮเวย์เลยวิ่งโลดเลยเพื่ออะไร คำตอบอยู่ในข้อที่5ใช่ไหมเพื่อพระสิริของพระเจ้าจะมาปรากฏ แล้วมันทุกคนจะเห็นด้วยและพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าตรัสแล้วมันต้องเป็นจริง แสดงว่าจงชูใจเนี่ยตื่นเต้นยินดีข่าวร้ายกำลังหมดไปข่าวดีกำลังมา เตรียมตัวเตรียมตัว พระเจ้ากำลังจะเสด็จมานั่นเอง จงเตรียมตัวให้ใคร จงเตรียมตัวให้คนคนหนึ่งก็คือ พระเจ้าเตรียมไว้คนคนหนึ่งที่กำลังจะเสด็จมานั่นเองนะครับเรามาดูเสียงที่2นะครับเสียงที่2ข้อ6ถึงข้อ8ข้อ6บอกว่ามีเสียงหนึ่งร้องและข้าพเจ้าอิสยาห์บอกแล้วจะร้องอะไรล่ะ ร้องว่าอะไรครับในข้อ6 7 8เขาได้เปรียบเทียบมนุษย์เป็นอะไรครับบอกมนุษย์ก็เป็นแค่ต้นหญ้าใช่ไหมฮะ ดูดีดูสวย แต่เดี๋ยวก็เหี่ยวแห้งไป ดอกไม้ดูสวยเดี๋ยวก็ร่วงโรยไปมนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละก็คือมันก็จะผ่านพ้นไป บนข้อ8เขาสรุปว่าต้นหญ้าเหี่ยวแห้งดอกไม้ก็ร่วงโรยแต่พระคำของพระเจ้ายั่งยืนเป็นนิจ หมายความว่าอะไรหมายความพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้ากำลังให้ข่าวดีก็ต้องมีข่าวดี และข่าวดีนั้นกำลังมาจะมาก็ต้องแน่นอน นั่นเองนะครับเพราะเสียงที่2บอกว่ามนุษย์เป็นอย่างไรมนุษย์ก็คำพูดมนุษย์อาจจะชั่วคราวแต่พระเจ้าสัญญาอะไรเป็นจริงแน่นอน เรามาดูเสียงที่3คืออะไรครับในข้อที่9ถึงข้อที่11ตอนนี้จะเข้าไปสู่เรื่องของข่าวดีนะข้อ9บอกว่าจงขึ้นไปบนภูเขาสูงโอ้ซิโยนผู้นำข่าวดีผู้นำข่าวดีแสดงมีข่าวดีล่ะ เปล่งเสียงเลยอย่าเก็บเสียงแสดงว่าตื่นเต้นมาก ผมชอบเปรียบเทียบวัคซีนตอนนี้นะตื่นเต้นมากวัคซีนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เปล่งเสียงให้เต็มกำลังว่าอย่างไรกันเรามาดูสาระของมันนะครับข้อ9ข่าวดีนี้คืออะไรครับ ในนี้ใช้คำว่าอย่ากลัวเลยและจริงๆอิสยาห์40ถึง46เนี่ยจะมีคำว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยเนี่ยเยอะมากเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยเคยตกเป็นเชลย ที่บาบิโลน70 ปีก็มีความกลัวกลัวอนาคตกลัวว่าแล้วมันจะกลับแล้วมันจะยังไงและอนาคตจะเป็นอย่างไรต่างๆเหล่านี้ มันก็มีความกลัวทั้งนั้น พระเจ้ากำลังบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะอะไรมีข่าวดีไง ข้อ10เป็นคำตอบไหมครับ ข้อ9ตอนท้ายๆเขาบอกว่า จงดูเถิดพระเจ้าของพวกเจ้าดูสิพระยาเวห์องค์เจ้านายเสด็จมาด้วยอานุภาพแสดงว่าพระเจ้ากำลังทำบางสิ่งบางอย่างพระเจ้าเสด็จมาทำบางสิ่งบางอย่างพระเจ้าจะมาครอบครอง แต่ก่อนบาบิโลนครอบครองอยู่70ปีพระเจ้าจะครอบครองพระเจ้านำรางวัลนำค่าตอบแทนมาให้พร้อมแล้วนะครับ ข้อ11เป็นคำตอบที่สำคัญมากสำคัญยังไงครับ คำตอบคืออะไรครับ ข่าวดีคือพระเจ้าจะเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์เหมือนผู้เลี้ยงแกะแสดงผู้เลี้ยงแกะของพระองค์เนี่ยจะมาเลี้ยงดู ลูกแกะของพระองค์อย่างแน่นอน พระองค์จะทรงรวบรวมลูกแกะไว้ด้วยพระกรของพระองค์พระองค์จะทรงอุ้มไว้ที่พระทรวงและจะค่อยๆนำแม่แกะ ที่มีลูกอ่อน ถ้าเราจะเปรียบเทียบตัวเราเองเหมือนลูกแกะที่พระเจ้าอุ้มไว้เนี่ยเนาะเรารู้สึกยังไงบ้างครับ พระองค์จะรวบรวมลูกแกะไว้ด้วยพระกรของพระองค์เพราะจะอุ้ม ผมจินตนาการนะว่าถ้าผมเป็น ไม่ใช่ผมก็คืออภิชาติเนี่ยอยู่ในอ้อม แขนของพระเจ้าเนี่ยอบอุ่นนะครับมั่นคงปลอดภัย และเราก็ลองคิดว่า เขาตกเป็นเชลยบาบิโลนตั้ง70ปีเนี่ยมันก็คงมีความกลัวอยู่70ปีเชียวละ ว่าไหมครับ ผมว่าโควิดแบบเนี้ยเราก็ยัง อยู่ในความกลัวปีกว่าๆนะก็ยังไม่ค่อยกล้าออกมาเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พระเจ้ากำลังสัญญาว่าพระองค์จะมาและจะมาเป็นผู้เลี้ยงแกะนั่นเอง เพราะฉะนั้นจริงๆในข้อที่3ถึง11เนี่ยจริงๆแล้วเล็งถึงใครตามพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยนะตามพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยจะเล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะฮะจริงๆเนี่ยในพระธรรมมาระโกเนี่ยนะบทที่1ข้อที่ บทที่1ข้อที่1 2 3เนี่ย ได้อ้างอิงอิสยาห์บทที่40ข้อ3นั่นเองนะฮะผมจะอ่านให้ฟังมาระโกบทที่1นะครับข้อ1เลยนะข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเริ่มตรงนี้ข่าวดีไงข่าวประเสริฐเริ่มตรงนี้เริ่มยังไงอ่ะข้อ2ตามที่มีเขียนไว้ในพระธรรมอิสยาห์ก็คือเมื่อกี้ที่เราอ่านไป นี่แน่เราใช้ทูตของเรานำหน้าท่านผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้เสียงร้องนะในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป ตรงนี้ก็เล็งถึงว่าคนที่เตรียมทางคือยอน แต่ยอนเตรียมทางให้ใครยอนเตรียมทางให้ กับพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้น ในพระคัมภีร์ใหม่ได้ตีความว่าในอิสยาห์บทที่40ข้อ3ถึงข้อที่11เนี่ยก็คือพูดถึงยอนและยอนปูทางให้กับพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะครับเพราะสิ่งใหม่เนี่ยก็คือ พระเจ้ากำลังทำสิ่งแต่สิ่งใหม่ในยุคนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องค่อยๆดูต่อไปนะครับ ในยุคนั้นคืออะไรนะครับ เอาละ เราจบบทที่40ข้อ1ถึงข้อ11แล้ว คนก็จะถามว่าโอ้โหแล้วเป็นไปได้อย่างไรล่ะ เป็นไปได้อย่างไรอ่ะ <laughs> พระเจ้าก็ตอบในข้อ12ถึงข้อ17ว่าเป็นไปได้แน่นอนเพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างในข้อ12ใครตวงน้ำทะเลไม่มีใครตวงเราตวงได้เหรอน้ำทะเลไม่ได้ ใครก็ต้องพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้สร้างพระเจ้าทำได้หมด ข้อ13 14เขาบอกว่าใครแนะนำพระวิญญาณใครเป็นที่ปรึกษาพระเจ้าไม่มีพระเจ้าเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าเองเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงรู้อนาคตรู้ล่วงหน้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ในข้อ17โอ้แล้วพระเจ้าจะทำไม่ได้หรือ ข้อ18ถึง24นะฮะ เราจะเปรียบพระเจ้ากับใครเปรียบรูปเคารพเหรอโอ้ยเหนือกว่าเยอะเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อที่18ถึง24แล้วก็ข้อที่25ถึง26เนี่ยล้วนแล้วแต่เน้นว่าไม่มีใครเปรียบพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงฤทธิ์อย่างแน่นอน อิสราเอลก็คงถามว่าโอ้เป็นไปได้อย่างไรล่ะข้อ27นะข้อ27เป็นไปได้ไงดูสิแต่ก่อนฉันก็ถูกปิด ทางจากพระเจ้าพระเจ้าไม่เปิดเผยอะไร70ปี นะแต่ก่อนพระเจ้าไม่เห็นช่วยอะไรเลยตั้ง70ปีเป็นไปได้อย่างไรพระเจ้าก็ตอบอีกในข้อที่28ถึง31บอกว่าโอ้ย ตอบว่าอย่างไรครับ เธอไม่รู้หรือ พระยาเวห์เนี่ยเป็นนิจนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยอ่อนเปลี้ยเลยนะ ความเข้าใจของพระเจ้า เต็มเปี่ยมเลย พระองค์จะประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย นะและผู้ที่ไม่มีพลังพระเจ้าก็ให้มีเรี่ยวแรงขึ้น คนหนุ่มๆเนี่ยแม้จะอ่อนเปลี้ยเนี่ยนะชายฉกรรจ์จะล้มลงนะแต่คนที่รอคอยพระเจ้าเนี่ย จะมีกำลังใหม่แน่นอน เพราะพระเจ้ากำลังชูใจว่าจงชูใจจงชูใจพระเจ้าจะทำสิ่งใหม่เกิดขึ้นตื่นเต้นตื่นเต้น สิ่งใหม่กำลังเกิดขึ้น การเป็นเชลยที่บาบิโลน70ปีกำลังจะผ่านไป พระเจ้ากำลังเตรียมสิ่งใหม่เหมือนนกอินทรี ใช่ไหมฮะเหมือนนกอินทรี เป็นไปได้อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีโอกาสกลับบ้านเราก็คงอ่านบทที่41ต่อนะฮะ41ทั้งบทเลยเนี่ยจะมีคำว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยอยู่ตั้ง3คำใหญ่ๆนะฮะข้อที่10บทที่41ข้อที่10อย่ากลัวเลย เพราะอะไรลองไปอ่านเองเนาะ บทที่41ข้อ13อย่ากลัวเลย บทที่41ข้อ14อย่ากลัวเลย เพราะอะไรครับ พวกเขามองตัวเองเป็นหนอนนะฮะข้อ14โอ้โหอย่ากลัวเลยเจ้าหนอนยาโคบ เขามองตัวเองเป็นหนอนคือไปอยู่ในบาบิโลนนี่นะโอ้โหก็เหมือนหนอนนะคือก็เป็นเชลยเขาอ่ะก็เป็นหนอนดูไร้ค่าดูตกต่ำดูอ่อนแอดูช่วยตัวเองไม่ได้ แต่พระเจ้ากำลังจะทำสิ่งใหม่อย่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองว่าข่าวดี ในยุคนั้นเนี่ยนะก็คือพระเจ้ากำลังจะใช้คนคนหนึ่งคือกษัตริย์ไซรัส แห่งเปอร์เซียมาปลดปล่อยอิสราเอลออกจากการเป็นเชลยของบาบิโลน นั่นคือข่าวดีในยุคนั้น แต่ข่าวดีเนี่ยมันเล็งเป็นอนาคตว่าและวันหนึ่ง พระเมสสิยาที่พระเจ้าเตรียมไว้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะมาครอบครองโลกนี้เนี่ยจะบังเกิดขึ้นก็คือเล็งถึงพระเยซู และแน่นอนข่าวดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยุคนี้เท่านั้นเองถ้าเรากลับไปที่ชาร์ตของSalvation History ว่า โลกกำลังเคลื่อนที่ไปพระเยซูมาเกิดแล้วจริงแต่พระเยซูจะเสด็จมาครั้งที่สอง ผลข่าวดีจริงๆสุดท้ายเนี่ยคือ second coming คือการที่พระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองที่จะให้เกิดฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะฉะนั้นเราน่าตื่นเต้นกับอิสยาห์บทที่40และ41ให้ชัดเจนว่า อะไรครับเรา สรุปกันนิดนึง ว่า พระเจ้าบอกชูใจน่าตื่นเต้นพระเจ้าจะทำสิ่งใหม่ข่าวร้ายกำลังหมดไปกำลังเคลื่อนสู่สิ่งใหม่ สิ่งใหม่นั้นคืออะไร ถามตัวเองทีหนึ่งนะครับในยุคนั้นหมายถึงอะไร และหมายถึงพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร และหมายถึง second coming ได้อย่างไร ต้องถามตัวเราเองว่า เมื่อเรารู้ข่าวดีอย่างนี้แล้วเนี่ย เรารู้สึกยังไง ถามตัวเองครั้งหนึ่ง ถ้าพระเจ้าบอกว่า จงชูใจในยุคนี้ชูใจตื่นเต้น ข่าวร้ายกำลังจะผ่านไปข่าวร้ายนั้นคืออะไร ข่าวดีกำลังจะมาข่าวดีนั้นคืออะไร เป็นการบ้านให้เราไปคิดอีกทีหนึ่งการเรียนพระคัมภีร์เนี่ยคงต้องอ่านช้าๆบทที่40อ่านอีกรอบหนึ่งอ่านบทที่41แล้วถามตัวเองว่า ข่าวดีคืออะไร แล้วเราตื่นเต้นกับข่าวดีนั้นหรือไม่ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับที่เราจะ ตื่นเต้นกับข่าวดีหรือสิ่งใหม่ที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
CGNTV.